ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Toyota Altis อ่า ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสาม นะครับวันนี้ มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสารทำความเย็นไม่มีในระบบนะครับ แล้วก็ตอนแรกช่างเพชรกะว่าจะไม่ทำคลิปนะครับพอดีวันนี้ อ่าว่างนะครับมีโอกาสอ่าทำสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะ ลืมช่างเพชรไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรครับผม Toyota Altis นะครับอ่าสอง ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสาม นะครับวันนี้ก็ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นสารทำความเย็นในระบบไม่มีนะครับ ก็ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วครับด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์แผงคอนเดนเซอร์ท่อแอร์ต่างๆนะครับไม่มีรอยรั่วนะครับ ช่างเพชรก็สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่า มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเป็น evaporator หรือตู้แอร์นะครับที่จะมีการเสื่อมสภาพ ตามอายุการใช้งานนะครับรถก็ ใช้งานมาสิบกว่าปีนะครับ ก็รถรุ่นนี้ มีหลายท่านนะครับชอบถามช่างเพชรว่าช่างเพชรรื้อไม่ยกคอนโซลจริงไหม หรือแล้วก็รื้อยังไงนะครับ ชอบโทรมาถามกันจริงนะครับ ช่างเพชรก็จะบอกนะครับทุกครั้งนะครับนี่เราก็ถอดโบออกมาอย่างเงี้ยครับ โบถอดโบ ที่สำคัญจะมีปลั๊กไฟอยู่ด้านในนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ อ่าถอดปลั๊กไฟยากที่สุดแล้วก็ เวลาเสียบกลับก็ยากมากเพราะมันแคบนะครับ ก็ ตอนถอดตอนแรกนะครับก็คือรถไม่เคยถอดไม่เคยอะไรก็จะแน่น แบบแน่นมากนะครับก็ค่อยๆหา หาวิธีนะครับช่างเพชรก็ไม่รู้จะบอกยังไงครับก็มีแค่นี้ครับจะบอกก็คือมีน็อตหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ อ่าด้านบนไม่มีนะครับ ที่สำคัญก็คือปลั๊กไฟด้านบนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับก่อนที่เราจะหรือว่า evaporator ออกมานะครับหรือว่าตู้แอร์นะครับ ปึ๊บอ่า ช่างเพชรก็จะรื้อประมาณนี้นะครับ blower นะครับนี่เราก็แยกชิ้นออกมานะครับ blower ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แยกออกมาอ่ะโอเคเดี๋ยวบัง นี่ จะมีน็อตด้านล่าง แล้วก็น็อตยึดตู้ ส่วน evaporator นะครับอยู่ด้านใน ช่างเพชรจะยกขาดออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทุกคน โทรมาถามช่างเพชรนะครับว่าทำไมมันดึงไม่ออกนะครับที่สำคัญก็วาล์วนะครับ expansion valve ทำไมเอาออกนะครับดึงไม่ออกนะครับนี่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อแล้วก็ ยกออกมาด้านนอกให้ดูนะครับว่าไม่ได้ยกคอนโซลจริงหรือเปล่ากับ Toyota Altis ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสาม คันนี้ครับผมแต่แล้วช่างเพชรก็ยกอ่า ถาดลงมาแล้วนะครับ <coughs> ก็วันนี้จะให้ดูกัน อ่า จะๆเลยนะครับว่าไม่ได้ยกคอนโซลจริงนะครับนี่ ตู้แอร์ก็คือยกลงด้านล่างนะครับ <coughs> คอนโซลยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขยับนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ นี่ตัวแอร์ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นถาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าช่างเพชรโกหกนะครับมา นี่ นี่ครับยกถาดมาแบบนี้ครับ เนี่ยครับหางเทอร์โมเทอร์โมไม่ต้องกลัวอ่าไม่เข้านะครับ เข้าง่ายนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นิดเดียว ไม่มีอะไรนะครับ กับ Toyota Altis ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสาม นะครับ คลิปนี้ช่างเพชรทำขึ้นมาไม่ได้ อ่า ทำขึ้นมาไม่ใช่ว่า เห็นช่างเพชรรื้อทำไมง่ายจังแล้วไปทำตามนะครับ มีหลายท่านนะครับ รื้อแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็โทรมาหาช่างเพชรนะครับ ก็ บางอย่างนะครับ เราไม่ใช่ช่างนะครับช่างเพชรก็ไม่ได้แนะนำว่า รู้ขั้นตอนการรื้อแล้วจะไปทำเองนะครับ ช่างเพชรทำคลิปมาเพื่อให้ลูกค้าดูแล้วก็เพื่อนช่างบางท่านที่ อ่ายกคอนโซล คือต้องการเทคนิคใหม่ๆนะครับ ถ้าช่างดูนะครับ ไม่มีปัญหาเนี่ยครับ แป๊บเดียวดูรู้เรื่องครับ แต่ถ้า คนไม่ใช่ช่าง มาดูแล้วทำตามช่างเพชรบอกเลยไม่สำเร็จนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเรารื้อแล้วไม่ไม่ไม่สำเร็จอย่างนี้ โทรมาหาช่างเพชรให้ช่างเพชรบอกวิธีแก้วิธีรื้อ เอาง่ายๆนะครับช่างเพชรบอกยังไงก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำตามนะครับมีปัญหาเข้าร้านให้ช่างแก้ไขให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับส่วน evaporator อ่ะรั่วจริงไหม เดี๋ยวพลิกอีกด้านมาดูครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ คราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ออกมาได้ แน่นอนครับ สารทำเย็นย่อม ออกมาได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นคราบน้ำมันไหมครับ สรุปนะครับ evaporator รั่วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่คลิปนี้ช่างเพชรไม่ได้บ่นนะครับก็คือมันมี เอฟ ซี โทรมาถามช่างเพชรบ่อยมากนะครับสำหรับ Toyota Altis ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสาม นะครับซึ่ง เวลารื้อรื้อแล้วเอาออกไม่ได้อย่างเงี้ยครับทำตามช่างเพชรทุกอย่างแล้วแต่ทำไม่ได้ ก็บางทีถ้าเป็นช่างช่างเพชรก็อาจจะแนะนำได้เป็นบางส่วนนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าคิดจะทำเองนะครับ ช่างเพชรแนะนำว่า อย่าทำนะครับให้ช่างเขาทำดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวช่างเพชรจะล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาดู evaporator ใหม่อีกทีหนึ่งครับผม toyota altis ศูนย์แปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ก็ ช่างเพชรล้างทำความสะอาดอ่าพวกเปียกตู้นะครับ พวก blower มอเตอร์เรียบร้อยนะครับ ก็อีว่าใหม่นะครับ เป็นของเทียบนะครับที่ลูกค้าเรียกใช้นะครับ ก็มีการรับประกันงาน ให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ ช่างเพชรเคยทดสอบยี่ห้อนี้นะครับ เคยทดสอบกับรถช่างเพชรเองนะครับ ยืนยันได้นะครับว่าผ่านการใช้งานมาสี่ปีไม่รั่ว แต่ว่ามิกกี้เข้าไปด้านงาน ก็ได้รื้อออกมาก็ได้เปลี่ยนนะครับคันนั้นยังไม่รั่ว ก็อายุใช้งานขั้นต่ำสุดก็ไม่ไม่น้อยกว่าสามปีนะครับ แต่ว่าอะไหล่รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ กับ toyota altis คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรก็ขอเวลาประกอบ evaporator เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะมาทดสอบความเย็น เติมสารความเย็นทดสอบความเย็นแล้วก็เช็คเช็ครั่วก่อนก่อนที่จะ เติมสารความเย็นนะครับ เช็คเช็ครั่วอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับช่างนะครับที่มาพูด อ่าช่างเพชรทำคลิปอ่าลงมาแบบนั้น ลูกค้าเขาก็รู้หมดนะครับ อ่าโลก อ่าอินเทอร์เน็ตโซเชียลนะครับ ก็ จะมีประโยชน์นะครับ มีทั้งคุณ มีทั้งโทษนะครับ คุณ ก็หมายถึงถ้าเราทำดีบอกตรงก็คือแท้คือแท้เทียบคือเทียบรับประกันงานเท่าไหร่ อันนี้ลูกค้าก็เข้าใจได้นะครับ แต่ โทษของมันก็มีนะครับของอ่า โซเชียลนะครับ ถ้า กรณีที่เรา เปลี่ยน ของทั่วไปแล้วไปบอกลูกค้าว่าเป็นของแท้นะครับ อันนี้ปัจจุบันนะครับ ช่างเพชรไม่ทำลงนะครับ ถ้าช่างเพชรไม่ทำลง ร้านอื่นจังหวัดอื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการมีตัวตนในโลกโซเชียลนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ซึ่ง เดือนนี้นะครับ บอกตรงๆนะครับ เอฟ ซี จากจากต่างจังหวัดก็มา อ่าหลายคันนะครับ ก็ข้อดีมีเยอะนะครับ ข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่าช่างที่เข้ามาดูแล้วไม่ชอบใจก็คอมเมนต์สุภาพด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งด่าช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรทำคลิปลงไปไม่ใช่ว่าต้องการอะไรนะครับ ก็สื่อว่า อ่า อาการอย่างนี้เคสแบบนี้กรณีแบบนี้ลูกค้าไม่ได้อยู่ดูรถนะครับ ก็ เผื่อลูกค้าต้องการรู้ว่าเออช่างทำอะไรให้บ้างอย่างนี้ครับ ก็สามารถกลับมาย้อนดูช่างเพชรได้นะครับกรณีช่างเพชรว่างนะครับ ก็ประมาณนั้นไม่ได้สื่อถึงอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าโซเชียลมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษนะครับ เพราะนั้น ไม่ต้องอ่าขิงใครกันนะครับ โอเคครับเข้าใจกันนะครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จเลยแล้วกันครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาดูการเก็บงานนะครับ เพราะว่าอ่าช่างหลายท่านนะครับกลัวข้อมูลจะรั่วไหลนะครับ แต่ช่างเพชร ไม่มีปัญหาครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ด้านล่าง การเก็บงานนะ ให้ดูกันจะๆนะครับ อันนี้ตู้แอร์ยกขึ้นนะครับ อ่ากล่ององค์กล่องแอมพลิฟายเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ไม่ช้ำนะครับที่สำคัญ ซึ่งคอนโซลรุ่นนี้นะครับ อายุนานๆชอบเป็นแบบนี้นะครับ ยิ่งมีการแกะยิ่งมีรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ก็ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ การเก็บงานของช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรไม่กลัวข้อมูลรั่วไหลนะครับ ก็ให้ดูเลยครับ อ่าทุกจุดนะครับ เหมือนเดิมน็อตด้านบน ไม่มีการแตกหักประการใดนะครับ นี่ น็อตยึดตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับ นี่ ให้ดูกันจะๆนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราถอด blower แยกออกมานะครับ ปลั๊กฟงปลั๊กไฟที่ช่างเพชรพูดถึงนะครับ มันจะอยู่ลึกๆหน่อยนะครับ เวลาเรายกลงนิดหน่อยนะครับ เราจะสามารถเอื้อมมือขึ้นไปอ่า ดึงปลั๊กไฟออกได้นะครับ ข้อระวังมากที่สุดของการถอดแบบช่างเพชรนะครับ ก็ ระวังสายไฟอ่า servo นะครับ ปรับทิศทางลมนะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟขาด งานเข้านะครับ ถ้าขาดตรงบริเวณปลั๊กบอกเลยว่ายุ่งยากนะครับ เราต้องระวังตรงนั้นให้มากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอประกอบอ่าพวกเล็กๆน้อยๆชิ้นส่วนต่างๆ เล็กๆน้อยๆเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับมาทดสอบความเย็นหลังจาก ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารความเย็นอีกทีหนึ่งครับผมกับ Toyota Altis คันนี้ครับผม Toyota Altis นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารความเย็น ในระบบที่เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บงงเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ใส่กงใส่ก๊าซใส่กิฟนะครับ เพราะว่า น้ำมันคอมก็เป็นของเดนโซ่นะครับ เบอร์แปดนะครับ ที่เติมให้นะครับ อ่าแต่สังเกตได้นะครับ ใส่ก๊าซจะไม่ขุ่นไม่มัวนะครับ นี่ครับ จะใสปิ้งเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูแรงดันนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ภาคอีสานนะครับ อ่าฝั่ง low อยู่ที่ ยี่สิบ ห้า พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high ไม่ถึง สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ ก็ แรงดันนะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ ถ้าอากาศร้อนแรงดันก็สูง ถ้าอากาศเย็นแรงดันก็ต่ำ เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิด้านนอกนะครับ อุณหภูมิยิ่งสูงแต่จะจัดแรงดันฝั่ง high ก็ยิ่งสูงนะครับ แต่วันนี้อากาศเย็น นะครับ แรงดันก็ต่ำ low ต่ำ high ต่ำไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีกำลังนะครับ เพราะว่าอากาศด้านนอกมันเย็นนะครับ ส่วนความเย็นด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบกันเลยครับกับ Toyota Altis คันนี้ครับผม ก็ ด้านในก็เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็มาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเปลี่ยน evaporator ใหม่นะครับ ก็พามาทดสอบความเย็นกันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำมากนะครับ รถวิ่งมาที่ อ่าสามแสน สามแสนอ่าหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่า <coughs> ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าวิ่งเยอะกว่ารถช่างเพชรแล้วกันนะครับคันนี้ ก็ถึงกับสามแสนรถรถช่างเพชรเพิ่งแสนกว่าเองนะครับเขาใช้งานคุ้มค่านะครับสิบกว่าปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ แต่ว่าเคยมาเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำกับช่างเพชรไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเป็นของใหม่หรือของมือสองนะครับ แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนอ่า ปีนี้หรือปีที่แล้วไม่มั่นใจแล้วว่านานพอสมควรนะครับ แต่มาวันนี้ Evaporator นะครับ หรือตู้แอร์เสื่อมสภาพนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่นะครับ ของเทียบ อ่าความเย็นเทียบเท่าของแท้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเป็นเลขหกนะครับ อ่า ตอนนี้คือเปิดแอร์เย็นสุด พัดลมเย็นสุดนะครับ ก็อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบหก องศานะครับ สิบหก องศานะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์อยู่ที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องดีไม่ดี อ่า ไม่ต้องเร่งเครื่องแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่า มี เอฟ ซี ถามช่างเพชรว่าเร่งเครื่องทำไมนะครับ อ่า เร่งเพื่อให้ อ่า ความเย็นทำได้เร็ว คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่ะ คลิปนี้ไม่เร่งแล้วกัน เพราะว่าเราติดเครื่องไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ อ่า ความตัดอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ องศานะครับ ส่วนเย็นสุด อ่า ความตัดอยู่ที่ หกจุดหก นะครับ แบบนี้หนาวนะครับ บอกเลยสู้แดดได้สบายนะครับ เย็นจริงๆนะครับ นี่ เอา นี่ หาดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ไม่ทำอะไรเมื่อกี้ หกล้มเฉย เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ความตัด อุณหภูมิในห้องโดยสารลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ยัง เจ็ดจุดศูนย์ อยู่นะครับ หกจุดห้า นะครับ เที่ยวนี้ โอ้โห ลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ความเย็น ก็ใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด อ่า ลืมปิดประตูเฉยเนี่ย เอาลองเอากระจกขึ้นอีกครับ นิดหน่อย ถ้าใครดูมาถึงช่วงท้ายนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปช่างเพชรมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเพชรก็ขอลาไปกับ อ่า Toyota Altis คันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ